หลายคนเกิดความสงสัย เกิดคำถามว่าเงินกองทุนประกันสังคม กรมบังคับคดีสามารถยึดหรืออายัดได้หรือไม่ เพราะอะไร สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เรื่องนี้นะครับมีคำตอบให้กับหลายคนที่สงสัย เรามาฟังคำตอบกันนะครับสำหรับเรื่องของเงินกองทุนประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ หรือเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ถือเป็นสิทธิ์ตามประโยชน์ที่สำนักงานประกันสังคมให้กับผู้ประกันตน ที่ได้รับสิทธิ์เมื่อถึงเกณฑ์กำหนดตามกฎหมาย เมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และโดยหลักการทั่วไปสำหรับเงินส่วนนี้ฟังให้ดีนะครับ ไม่สามารถยึดหรืออายัดได้จากกรมบังคับคดี ฟังอีกรอบนะครับสำหรับเงินส่วนนี้ไม่สามารถถูกยึดหรืออายัดได้ แม้ในกรณีที่ผู้ประกันตนเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรือแม้กระทั่งถูกฟ้องร้องในคดีแพ่ง หรือรวมไปถึงคดีล้มละลายก็ตาม ซึ่งมาฟังสาเหตุหลักๆ 3 สาเหตุนะครับ ที่เงินส่วนนี้ไม่สามารถถูกยึดหรืออายัดได้ สาเหตุที่ 1 ลักษณะเงินของสำนักงานประกันสังคม เป็นเงินกองทุนที่สำนักงานประกันสังคม เก็บส่วนของผู้ประกันตนและนายจ้างร่วมสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เพื่อเป็นหลักประกันในการดำรงชีวิตหลังเกษียณ หรือในกรณีที่เกิดเหตุต่างๆ ตามที่กฎหมายสำนักงานประกันสังคมกำหนด ในกรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรเสียชีวิต หรือรวมไปถึงกรณีว่างงานเป็นต้น สาเหตุที่2นะครับ การคุ้มครองตามกฎหมาย ซึ่งกฎหมายประกันสังคมได้กำหนดให้สิทธิผู้ประกันตนนะครับ ได้รับเงินกองทุนจากสำนักงานประกันสังคมเป็นสิทธิที่ได้รับการคุ้มครอง และไม่อยู่ในขอบเขตของการบังคับคดี หรือการอายัดทรัพย์สินใดๆ สาเหตุสุดท้ายนะครับ สาเหตุที่ 3 ที่เงินกองทุนประกันสังคมไม่สามารถยึดหรือบังคับคดีได้ ตามแนวปฏิบัติของกรมบังคับคดี กรมบังคับคดีมีแนวปฏิบัติที่ไม่ดำเนินการยึดหรืออายัดเงินที่เป็นสิทธิประโยชน์ จากกองทุนประกันสังคม ได้เนื่องจากว่าเป็นเงินที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะในการดูแลสวัสดิการของผู้ประกันตน แต่มีข้อยกเว้นนะครับอย่างไรก็ตามหากผู้ประกันตนได้รับเงินจากกองทุนประกันสังคมแล้ว นำเงินดังกล่าวไปฝากในบัญชีธนาคาร หรือใช้รูปแบบอื่นๆเงินส่วนนั้นอาจจะ ต้องพูดว่าอาจจะนะครับ ถูกพิจารณาว่าเป็นทรัพย์สินที่สามารถถูกยึดหรืออายัดได้นั่นเอง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และ การพิจารณาของศาลได้นั่นเอง โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้โดยทั่วไปเงินกองทุนประกันสังคม ไม่สามารถถูกยึดหรืออายัดได้ เนื่องจากว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของสำนักงานประกันสังคม อย่างไรก็ตาม เมื่อเงินดังกล่าวถูกถอนออกมาและนำไปใช้ในรูปแบบอื่นๆอาจจะมีความเสี่ยงที่จะถูกยึดหรืออายัดได้ นั่นเอง ดังนั้นผู้ประกันตนควรใช้ความระมัดระวังในการบริหารจัดการเงินที่ได้รับจากกองทุนประกันสังคมให้ดีที่สุด หวังว่าคลิปนี้น่าจะหายสงสัยและน่าจะเป็นคำตอบสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ว่าเงินของสำนักงานประกันสังคม ถูกอายัดยึดได้หรือไม่ได้ เป็นคำตอบให้หายสงสัยแล้วนะครับ และที่สำคัญหากชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามไว้นะครับ หากท่านกดติดตามไว้ ท่านจะได้รับชมคลิปในครั้งต่อๆไปที่เป็นประโยชน์ นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้สวัสดีครับ